ต่อไปการแก้ absolute form ที่ 5 ครับ ให้ชื่อว่า 3 absolute 3 ABS หรือว่า 3 ab นั่นเองให้ทิกแบบนี้ครับ ให้น้องตีเป็น 2 ช่องตีพร้อมพี่เลย ตีเป็น 2 ช่องครับ เพราะว่ามี 2 สูตรลัด โอเคป่ะ สูตรลัดแรกคือ สูตรลัดที่ 1 เนาะ absolute สี่เหลี่ยม บวก absolute สามเหลี่ยม เท่ากับ absolute สี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยม ให้จับสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0สูตรที่ 1 ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ absolute สี่เหลี่ยมบวก absolute สามเหลี่ยม เท่ากับ absolute สี่เหลี่ยมลบสามเหลี่ยม ให้จับสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะ ได้แบบนี้ อันนี้เรียกว่า3 absolute ทำไมถึงเป็น3 absolute นี่ไงตัวแรกตัวที่ 1 1 ab 2 ab 3 ab รวมกันเป็น3 absolute โอเคป่ะ สังเกตนิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นบวกเสมอเนาะ absolute สี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมเสมอเลย โอเคป่ะ เท่ากับไอ้ตัวนี้ถ้าบวกกันก็จับคูณกันมากกว่าเท่ากับ0ถ้าข้างในมันลบกันก็จับคูณกันน้อยกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะ ไปฝึกใช้กัน ข้อ 1 1 ab 2 ab 3 ab 3 ab นึกถึง3 ab แบลเลยนี่ ลองดูครับว่าไอ้ตัวนี้ absolute สี่เหลี่ยมเห็นไหมบวก absolute สามเหลี่ยม เท่ากับตัวนี้ไหมถ้าบวกกัน x บวก x เป็น 2x ครับนี่ลบ1บวกลบ2เป็นลบ3แสดงว่าตัวนี้บวกกันครับ เห็นป่ะ ตัวนี้ก็คือสี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมเห็นไหมโอเคป่ะให้จับอะไรครับสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นครับ สี่เหลี่ยมก็คือ x ลบ1เห็นป่ะตัวนี้ก็คือสี่เหลี่ยม มองออกเนาะตัวนี้ก็คือสามเหลี่ยม จับสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยม เป็นไงถ้าบวกก็มากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะเพราะฉะนั้นค่าวิกฤตก็คือ1กับ2เนาะ1กับ2ช่วงปิดครับ บวกลบบวกมากกว่าตอบช่วงบวกก็ลากไปครับนี่จบแล้วง่ายไหมง่ายมากก็คืออะไรครับลบ infinity เขียนตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้ลบ infinity ถึงลบถึง1ปิด union ปิด2ถึงตีนั่นเองโอเคป่ะตีเปิดเสมอเนาะต่อมาดูโยงก่อน ถ้าสี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมปุ๊บเป็นไง 2x บวก x เป็น 3x ไม่ใช่แล้วถ้าลบกันอ่ะ 2x ลบ x ก็คือ x 5ลบ1คือ4แสดงว่าตัวนี้ใช้ลบกันครับเมื่อลบกันเราจับสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยมสิ 2x บวก5สี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยมต้องน้อยกว่าเท่ากับ0ครับโอเคป่ะค่าวิกฤตคือลบ5ส่วน2กับลบ1ลบ5ส่วน2กับลบ1เห็นไหมลบ5ส่วน2คือลบ 2.5 ต้องน้อยกว่าถือว่าช่วงปิดทั้งคู่ครับน้อยกว่าตอบช่วงลบก็ลากเข้ามา ก็จะได้ปิดลบ5ส่วน2ถึงลบ1ปิดนั่นเอง โอเคป่ะจบครับแค่นี้ แล้วข้อนี้คุณไหมนี่ไง absolute x ลบ3บวก absolute x ลบ4เท่ากับ1น้องบอกว่านี่ไงเคยทำไปแล้วในฟอร์มที่4เรื่องการแยกกรณีคิดพี่เบิร์ดให้กาดอกจันไว้เห็นปะตรงนี้ยาวไหมยาวถูกไหมยาวมากเลยถูกปะ get เนาะ get เนาะแยกกรณีคิดเราแยกแล้วลองมาดูตรงนี้ครับ เราจะใช้3แอปได้ไหมน้องบอกว่าเอ้าพี่แล้วมันจะเป็น3แอปได้ไงนี่มันมี1แอปตัวนี้มี2แอปและอีกแอปหนึ่งอ่ะนี่ไงน้องดู1นะน้องดู1จับตาดูให้ดีห้ามกระพริบตา พี่เบิร์ดใส่ปุ๊บ ปุ๊บเป็นแอปหนึ่งนะเป็น1แอปไหม ครบไหม1แอป2แอปเป็น3แอป absolute 1ก็คือ1ได้ค่าเท่าเดิมอ่ะโอเคป่ะ แล้วน้องดูครับ จับมาทำอะไรกันเนี่ยบวกหรือลบกัน ถ้าบวกกัน x บวก x เป็น 2x ไม่ใช่ต้องลบกันครับเนี่ย ลบกัน นี่ ลบ3ลบกับลบ4คือลบ3บวก4คือ1จริงไหมก็จริงเห็นไหม จบแล้วครับลบกันปุ๊บเราจับอะไร absolute สี่เหลี่ยมบวก absolute สามเหลี่ยมเท่ากับ absolute สี่เหลี่ยมลบสามเหลี่ยมจับคูณกัน สี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยม น้อยกว่าเท่ากับ0เห็นไหมค่าวิกฤตคือ3กับ4ครับ ช่วงปิดทั้งคู่ครับน้อยกว่ากับช่วงลบ เพราะฉะนั้นก็จะได้แล้วครับจะได้ปิด3ถึง4ปิดนั่นเองก็จบตอบแค่นี้ ง่ายไหม ย้อนไปดูคำตอบครับย้อนไปดูคำตอบด้วยกันเดี๋ยวพี่เบิร์ดหยิบมาให้ นี่ ที่เราทำมาโหโคตรยาวอ่ะตอบปิด3ถึง4ปิดเห็นไหมเหมือนกันปิด3ถึง4ปิดเรียบร้อยเร็วกว่าเยอะมากเห็นไหมถ้าเราเข้าใจแล้วเราทำเป็นเนี่ยบอกเลยว่ามันช่วยประหยัดเวลาให้เราได้อีกเยอะมากเลย โอเคนะโอเคนะต่อมาข้อนี่ครับ NC5 กำหนดให้ A เป็นแบบนี้แล้ว A intersect ไอ้ก้อนนี้เท่ากับตรงนี้ถาม A บวก B แสดงว่าเราต้องไปหาเซตของ A ออกมาก่อนเนาะตรงนี้ครับ แล้วน้องบอกว่าเอ้าทำไงอ่ะจะรู้ได้ไงค่อยๆทำใจเย็นๆใจร่มๆน้องดูดิไอ้ตัวนี้คืออะไรมันคือ x ลบ1กำลัง2ป่ะ นี่ โอเคป่ะหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ตัวนี้ก็คือ square root x บวก1กำลัง2เท่ากับ2แบบนี้ถูกป่ะ จำได้ไหม x กำลัง n รากที่ n จะเป็น x เมื่อ n เป็นคี่ x กำลัง n รากที่ n จะเป็น absolute x เมื่อ n เป็นคู่2เป็นคู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น absolute x ลบ1ครับ ใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูตรงตั้งแต่พื้นฐานแรกของเรื่องจำนวนจริงเลยนะตัวนี้ก็บวกครับ absolute x บวก1 เท่ากับ2อ้าวน้องบอกว่าอ้าวพี่แล้วจะทำไงต่อเนี่ย ถ้าเราจับลบกันเป็นไง น้องดูนะ ถ้า x บวก x เป็น 2x ไม่มีทางเป็น3 absolute ได้ถูกปะถ้าลบกันน่ะถ้าลบกันปุ๊บเป็นไงครับนี่ x ลบ x เจ้ากันไปลบ1ลบอีก1เป็นลบ2ถูกปะ ลบ2เนี่ยพี่เบิร์ตทำแบบนี้ก็ได้ ลบ2ใส่ absolute เป็นแบบนี้ เป็นลบ2เห็นไหมถอด f ก็คือ2เหมือนเดิมค่าไม่ได้เปลี่ยนถูกปะพี่เบิร์ตจับลบกันครับ หรือถ้าน้องเอา x บวก1สลับที่ถูกป่ะ1บวก1 1ลบกับลบ1ก็คือ2ได้เลยไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้โอเคป่ะ absolute สี่เหลี่ยมบวก absolute สามเหลี่ยมเท่ากับสี่เหลี่ยมลบสามเหลี่ยมก็จับคูณกันน้อยกว่าเท่ากับ0ก็คือ x ลบ1ครับ x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ0ค่าวิกฤตคือลบ1กับ1ได้แบบนี้ช่วงปิดน้อยกว่าตอบช่วงลบลากไป โอเคเนาะได้ตรงนี้เรียบร้อย ตัวนี้คือ A แต่โจทย์ต้องการ A ไป intersect กับลบ50เราก็เอามาเขียนครับจริงๆน้องเอามาเขียนตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าพี่เบิร์ตขอลากไปให้มันสวยงามขึ้นแล้วกันลบ1 1โอเคป่ะลบ5 0ครับลบ5ก็ขยับมาลบ5 0 0ก็ขยับมาครับเปิดอยู่ประมาณนี้ละกัน intersect กันก็ได้ช่วงนี้ เพราะฉะนั้น intersect กันก็ได้แล้วครับลบ1ตัวนี้นะลบ1ถึง0ปิด ตัวนี้ก็เป็น A ตัวนี้ก็เป็น B ครับ ตัวนี้คือ A เนาะตัวนี้คือ B เพราะฉะนั้น A บวก B ครับ ก็จะบวกกันเลยก็คือลบ1นั่นเอง ตอบลบ1ครับ ง่ายไหม ก็ไม่ได้ยากอะไรถูกป่ะไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งข้อ ข้อต่อไปเป็นข้อสอบโอลิมปิกน้องบอกว่าโหโอลิมปิกเลยเหรอพี่ถามว่ากลัวไหมน้องบอกเริ่มกลัวแล้วพี่เริ่มกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวทำหลักการเหมือนเดิมครับดู คำถามคือบวกลบกันได้ไหมยังไม่ได้ต้องทำคอรนอหรือทำส่วนให้เท่ากันถูกป่ะพี่เบิร์ดก็ทำครับ absolute x บวกคือบวกครับก็คูณไขว้ขึ้นไปเหมือนบวกได้ปกติมันเป็น absolute x แล้วก็คูณ x ลบ1แบบนี้ แล้วก็หารแบบนี้ x ลบ1เท่ากับ x กำลังสองแล้วก็หาร x ลบ1ถูกป่ะตัวนี้เหมือนกันแล้วก็ คูณตลอดเลยเจ้ากันได้เลยถูกป่ะคูณไขว้ก็ไปตัดกัน มีข้อแม้นิดเดียวครับ x ไม่เท่ากับ1ก่อนที่เราจะตัดเราต้องเขียนข้อแม้หรือว่าข้อยกเว้นของเขาไว้ด้วยเนาะเหลือตรงนี้แล้ว ตัวนี้คือ absolute x นี่ไง absolute คูณ absolute ก็เปิด absolute ได้เลยแล้วก็เอา x คูณเข้าไปเป็น x กำลังสองลบ x ได้แบบนี้ ถูกป่ะ ตรงนี้เป็น x กำลังสองครับ พี่เบิร์ดถามว่า x กำลังสองเนี่ยเป็นบวกเสมอพี่เบิร์ดใส่ absolute x กำลังสองแบบนี้ได้ไหมก็ได้ย่อมได้ย่อมได้ถูกปะจบแล้วที่นี่ เอามาทำอะไรกันเนี่ย เอามาบวกกันไหม x บวกกับลบ x ก็เจ้ากันไป เหลือ absolute x กำลังสองเนี่ยจบเลยเคลียร์ปะ เมื่อบวกกันปุ๊บเป็นไงครับจับคูณกันมากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นก็จะได้ x คูณกับ x กำลังสองลบ x มากกว่าเท่ากับ0โอเคไหมแยกได้ก็ให้แยกครับ x ดึง x ออกมา ดึง x ออกมากลายเป็น x ลบ1แบบนี้มากกว่าเท่ากับ0ถูกปะ ไอตัวนี้ก็คือ x กำลังสองแหละเห็นปะ ตัวนี้คือ x ลบ1มากกว่าเท่ากับ0อะไรกำลังสองก็ตัดทิ้งได้เลยถูกปะตัดทิ้งได้เลย ถูกไหม โอเคแล้วเป็นไงครับตัวนี้ค่าวิกฤตมันคือ0กับ1ถูกไหม เอา1ก่อนนะ1ก่อนนะ ตัดทิ้งไป ตัวนี้คือ1ช่วงปิดมากกว่าก็เป็นแบบนี้ โอเคป่ะตอนแรกแบบนี้นะตอนแรกแบบนี้และไอ้ตัวนี้ค่าวิกฤตคือ0 0ใช้ได้ถูกป่ะ0ใช้ได้คำถามของพี่คือมีหรือยังยังไม่มี0ต้องเอา0ใส่เข้าไปด้วยแบบนี้ คำถามของพี่คือเสร็จหรือยังอีกยังไม่เสร็จเพราะว่าตรงนี้ไง x มันไม่เท่ากับ1ไอ้ที่เราบอกว่ามี1เนี่ยต้องเอา1ออกถูกป่ะ get เนาะ get เนาะที่มี1ต้องเอา1ออกครับนี่เห็นไหมมันจะหลายชั้นนิดนึงต้องเอา1ออกเป็นแบบนี้ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นก็จบแล้วครับมันก็จะได้อะไรครับ เปิด1ถึง infinity union set ของ0นั่นเอง ก็จบตอบแบบนี้ โอเคป่ะ ง่ายเนาะเนาะไม่ง่ายพี่ <laughs> ไม่ง่ายเห็นไหมมันมีข้อแม้หรือมันมีข้อเน้นย้ำที่เราบอกว่าปิด1ถึงตี้คือใช่ถูกต้องแล้วถ้าตามหลักการแก้อสมการแต่ว่ามีข้อแม้ x ไม่เท่ากับ1ก็เลยต้องเอา1ออกถูกป่ะไอ้จุดนี้ที่เราตัดทิ้งไปมาเช็คค่าวิกฤตเป็น0ใช้ได้ถูกป่ะ เป็น0ใช้ได้มันยังไม่มีก็ใส่เพิ่มเข้าไป โอเคป่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูการแก้อสมการแบบต่างๆโดยใช้เทคนิคบล็อกรอเข้าไปเกี่ยวจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆ